คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีเมษ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวง
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาจะประกอบไปด้วยคนโสดสนิทเลิกลากันไปแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่ครับ
มาดูซิว่าในเรื่องของความรักคนโสดนะครับ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดที่มันมีโอกาสจะคิดลบกับตัวเองเยอะในเรื่องของความรัก ความคาดหวัง ความเหงา ความเศร้าต่างๆ มันเหมือนค่อยๆจะกลืนกินจิตใจตัวคุณไปเยอะ นั้นการสร้างพลังงานดึงดูดที่จะดึงดูดความรักที่สมหวังความรักที่ดีๆเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ตัวคุณจะคิดอย่างไรมากกว่าในเรื่องของความรักและสิ่งเหล่านี้ หากคุณคิดดีนะ หากคุณคิดบวก ดึงดูดความรักดีๆเข้าหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของอดีตนะครับเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของนางมนสานะครับแล้วขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของการปรับทำความเข้าใจการรู้จักการสร้างความรู้สึกที่ดีๆกับจิตใจตัวคุณนะเรื่องต่างๆที่มันผ่านมาหลายอย่างทำให้คุณเครียดหลายอย่างคุณต้องเข้มแข็งให้มากยิ่งขึ้นและผ่านพ้นมาให้ได้มากกว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพญาครุฑแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือดาบนะครับถามว่าใจมันดีขึ้นไหมมันก็ดีนะมีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วแต่ว่าก็ยังมีบางอย่างที่ยังคิดมากอยู่นะครับแต่ก็ยังค่อยๆจะค่อยๆประคับประคองจิตใจตัวคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องอนาคตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของอสูรผู้ถูกหลอกนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชินีถือดาบอืมในเรื่องของใจก็ต้องเริ่มที่จะต้องตัดสินใจได้แล้วนะในเรื่องของการจะรับรักการจะมีรักการจะมีความสุขในความรักแบบไหนแบบใดแล้วใจคุณดีแล้วใจคุณโอเคกับสิ่งนั้นๆนะที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกทุกสรรพสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจได้มากน้อยแค่ไหนนะและความรู้สึกหรือความสุขที่เกิดขึ้นมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเติมเต็มความรู้สึกในปัจจุบันและเปิดใจรับรักได้ดีแค่ไหนมากกว่านะครับมาดูซิว่าจะมีคนเข้ามาไหมนะครับสำหรับคนโสดสนิท ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของมีโอกาสนะเออมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่คุณต้องเปิดใจนะเหมือนคล้ายๆเราเปิดบ้านรับคนนะเออเราต้องเปิดใจก่อนที่จะอ่าจะรับรักใครสักคนหากใจไม่พร้อมเนี่ยมันก็รักได้ยากหรือว่าเปิดใจได้ยากเหมือนกันนั้นต้องปรับใจตัวเองให้พร้อมเพื่อจะพบเจอความรักดีๆที่มีโอกาสจะเข้ามานั่นเองนะครับมาดูซิว่าลักษณะคนที่เข้ามาเป็นอย่างไร ลักษณะแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของเขาคนนี้เป็นคนค่อนข้างจะเปิดนะเปิดใจเปิดในเรื่องของความเป็นตัวตนของตัวค่อนข้างเยอะเขาค่อนข้างจะจริงจังกับความรักนะครับแล้วก็ไม่มีไม่มีอะไรที่เขาเป็นความลับกับคุณเลยนะในเรื่องต่างๆเขาค่อนข้างเต็มที่นะครับอยู่ที่ว่าอ่าตัวคุณน่ะจะเต็มที่กับเขามากน้อยแค่ไหนเพราะเขาเหมือนมาเพื่อแต่งงานเลยนะเขามาเพื่อมีครอบครัวเลยนั้นค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นสูงหากคุณไม่พร้อม หรือว่ายังไม่ชัดเจนในตัวเองเนี่ยก็ต้องปรับใจตัวเองให้พร้อมก่อนเดี๋ยวคนคนนี้จะหลุดมือไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าลักษณะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความคิด แปลกแหวกแนวไปจากคนอื่นแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุยไม่รู้เรื่องนะแต่เขาอาจจะมีความคิดบางอย่างที่มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงแต่ก็ถามว่าในการเรื่องเรื่องจะดูในเรื่องของความรักเนี่ยตัวเขาเองเขาก็ค่อนข้างที่จะเชื่อฟังคุณนะเออคุณพูดอะไรเขาก็ฟังแต่คนอื่นอาจจะไม่ฟังนะความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคล้ายๆเป็นโรคที่แบบกลัวคนรอบข้างนะไม่ค่อยไว้ใจคนรอบข้างเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยเขาเนี่ยค่อยๆที่จะทำความเข้าใจนะค่อยๆที่จะเรียนรู้กันเขาก็ไม่ใช่คนที่แย่อะไรสักขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความถูกใจมันเป็นเรื่องของการที่จะต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะเรื่องของความรักมีโอกาสแต่ใจคุณต้องพร้อมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าและจะเจอที่ไหนนะครับในเรื่องของความรัก ให้ขึ้นในเรื่องของโอกาสที่จะเจอในสถานที่ทำงานนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนแนะนำในสถานที่ทำงานด้วยนะมีการแบบคล้ายๆบิวกันนะเออว่าคนคนนี้แอบชอบคุณอยู่นะทำให้คุณได้พบได้เจอหรือได้มีการเปิดใจกับคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไปขึ้นในเรื่องของความสำเร็จนะเออเป็นเรื่องของการศึกษาหรือถ้าช่วงนี้คุณกำลังเรียนอยู่นะครับหรือว่าช่วงนี้คุณได้ไปเลี้ยงรุ่นหรือไปเจอเพื่อนเก่าๆนะคนในสมัยมหาลัยนะคนสมัยเรียนชั้นมัธยมอะไรต่างๆถ้าได้พบได้เจอก็มีโอกาสนะได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งด้วยเช่นกันนะกับเพื่อนเก่านะครับในเรื่องของเพื่อนรุ่นร่วมรุ่นหรือเป็นรุ่นพี่อันนี้ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาไปขึ้นในเรื่องของการได้เจอคนนี้โดยบังเอิญคล้ายๆพรหมลิขิตนะสะดุดเจอกันแบบหนังเกาหลีนะเออมีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ว่าตัวคุณจะพร้อมหรือเปล่ากับการที่ได้พบเจอความรักโดยบังเอิญแล้วถ้าหากใจคุณไม่พร้อมมันก็ทำให้คุณมองพะมองข้ามมองผ่านไปนะครับ ดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่แนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องคนโสดสนิท อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของสองไม้นะครับในเรื่องของการปรับใจตัวเองให้ดีขึ้นในเรื่องของการที่จะค่อยๆที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจหัวใจตัวเองในเรื่องของความรู้สึกการมีความสุขการมีความรู้สึกที่ดีการที่จะมีรักแบบไหนมันเหมือนคุณต้องเข้าใจตัวเองก่อนเพื่อจะ ไปข้างหน้ามีความรักได้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างสองต่อมาไพ่ขึ้น The World นะในเรื่องของการมอง ให้กว้างๆมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการจะมีความรักมีความสุขหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องเหมือนคล้ายๆใจเขาใจเราอะเออเราอยากมีความรักแบบไหนเราจงทำตนแบบนั้นเพื่อจะให้ความรักเหล่านั้นนะดึงดูดเข้าหาตัวคุณด้วยรวมไปถึงคุณก็ทำตัวเองที่ดีนะเพื่อจะให้สิ่งดีนั้นนะมันกลับคืนมาหาตัวคุณได้ด้วยนะครับอยากมีรักแบบไหนคุณจงเป็นคนที่รักคนแบบนั้นนะครับไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของกาลเวลานะการรอคอยหรือการปรับใจให้ดีขึ้นให้เวลามาเยียวยารักษาใจตัวเองอาจจะพาตัวเองไปเที่ยวบ้างนะพาตัวเองไปเข้าบาร์กินเครื่องดื่มทานอาหารอร่อยๆทานคาเฟ่ดื่มกาแฟอะไรต่างๆที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็มันเป็นเหมือนการ ปรับจิตปรับใจให้พร้อมเพื่อจะรับรักที่กำลังเข้ามานั่นเองนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของพลังงานความสุขพลังงานความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศหมายถึงเรื่องของจิตใจที่มีความอ่อนไหวหลายอย่างต้องมีความมั่นคงนะเรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตและปรับใจตัวเองให้ดียิ่งขึ้นซึ่งในสิ่งที่ทำให้จิตใจคุณเข้มแข็งมากขึ้นนะครับสิ่งที่คุณบอกว่ายังไหวนะจริงๆแล้วมันก็ต้องมีการเข้าใจแล้วก็เดินหน้าต่อดีที่สุดเลยหรือคุณสามารถที่จะขอพรกับองค์พระพิฆเนศได้นะเพื่อจะ สร้างความสำเร็จนะสร้างความสมหวังในเรื่องของความรักได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่สิทธิกิริยาขึ้นเป็นเรื่องของพระพิฆเนศนะครับ ตรงตัวมากนะครับแล้วเนี่ยเรื่องของพระพิฆเนศไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่คุณเองก็สามารถที่จะขอพรพระพิฆเนศเลยนะค่อนข้างชัดเจนนะขอพรในเรื่องความรักโดยตรงเลยทำให้ดึงดูดความรักดีๆและพบเจอคนที่ถูกใจพบเจอคนที่ดีกับตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของชูชกคือการร้องขอนะการขอกับเทพเทวาหรือการปรับใจว่าคุณอยากได้ความรักแบบไหนเอาให้ชัดเอาให้ตรงนะเทพเทวาก็คอยที่จะช่วยหนุนนำตัวคุณได้ดีอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นเรื่องของการถวายธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นะครับในการทำไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์ตอนเย็นนะทำให้จิตใจตัวคุณสงบแล้วก็มีจิตใจที่มีสติมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่เอาเรื่องเก่าไม่เอาเรื่องทุกข์มาปนไปหมดและทำให้คุณตัดสินใจเรื่องความรักได้ยากนั้นปรับใจตัวเองให้ดีนะเพื่อจะให้มีจิตใจดียิ่งขึ้นและขอพรเนี่ยด้วยสติจะทำให้มันสำเร็จผลได้ไวยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของการเสริมดวงด้วยเลขมงคลนะครับ เลขมงคลความรักนะจะเป็นเลขอะไร ให้ขึ้นเป็นเลขหนึ่งอืมให้ขึ้นเป็นเลขศูนย์อืมเลขหนึ่งเลขศูนย์นะถือว่าเป็นเลขมงคลของคุณในช่วงนี้นะเลขหนึ่งทำให้คุณเจอที่หนึ่งในดวงใจนะฮะเลขศูนย์คือขจัดอุปสรรคปัญหาจิตใจที่มีความทุกข์ให้สูญสิ้นออกจากจิตใจของตัวคุณออกไปได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถขอพรกับองค์พระพิฆเนศและเป็นที่หนึ่งนะฮะได้พรคนแรก <laughs> นะแล้วเนี่ยให้คุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำเป็นไวเปอร์นะหรือว่าเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์จดเอาไว้นะเลขหนึ่งเลขศูนย์เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมดวงของคุณในห่วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ให้ขึ้นเป็นในเรื่องของความหนักหน่วงอืมเป็นเรื่องของการบริหารจิตใจการสร้างแรงดึงดูดในเรื่องของพลังงานจิตใจให้ดีขึ้นพลังงานทางจิตใจให้มันฟื้นคืนมากขึ้นเรื่องต่างๆที่คุณทุกข์เรื่องต่างๆที่คุณไม่สบายใจสร้างความสบายใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองบ้างเพื่อจะไม่แบกเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในหัวสมองคุณความรู้สึกของคุณและปล่อยวางเรื่องต่างๆได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับและพลังงานจักรวาลพลังงานสิ่งดีเนี่ยจะดึงดูดเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับในอดีตเป็นอย่างไร ในเรื่องอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของพระกัสสยปะแล้วก็ภรรยาแล้วก็ขึ้นเป็นสามไม้ ในเรื่องของสิ่งต่างๆมันเป็นเรื่องของหัวใจ ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันผ่านพ้นมา เรื่องของการที่มันต้องทุกข์ใจ มันต้องอดทน มันต้องโฟกัส กับสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริงและยอมรับมันให้ได้ มันอาจจะก้ำกลืนฝืนทนบ้าง แต่ก็พอที่จะผ่านพ้นมาได้ ก็ไม่ถึงขั้นจะหนัก แต่ก็ยังหน่วงอยู่ <laughs> อ่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ นิรันดร์บรรพตนะและไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของแปดไม้ มันเหมือนออกเอาภูเขาออกจากอกอ่ะอืมเพื่อจะให้จิตใจตัวคุณดีขึ้น แล้วก็ไปได้ต่อในเรื่องของความรักในการที่คุณจะต้องเริ่มไม่ต้องตัดสินใจในปัจจุบันได้แล้วนะครับ ว่าจะยังไงต่อกับความรักนะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระพุทธแล้วก็ขึ้นเป็น The Lover เนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับ จากการที่คุณตัดสินใจในปัจจุบันนี่แหละ เป็นจุดสำคัญมากๆที่จะอาจะรัก แบบไหน รักแบบใดสุขแบบไหนมันก็สามารถที่จะมีความสุขได้ไม่ต้องไปกังวลใจอะไรมากนักดีที่สุดเลยนะครับ มาดูซิว่าแล้วเขาจะกลับมาไหมนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ การเดินทางมันไปข้างหน้านะ ค่อนข้างยากไพ่ขึ้นเป็นสิ่งใหม่นะครับในเรื่องของความรักเก่าก็ต้องปล่อยวางมันไปอย่าเอาเก็บมาแบกจิตแบกใจไปข้างหน้าดีกว่าอ่ะดูซิว่าข้างหน้ามีโอกาสจะมีคนเข้ามาไหมดูซิโอ้โหกาลเวลาสำคัญมีโอกาสนะไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมเลยนะมีโอกาสจะเจอรักครั้งใหม่นะครับแต่อยู่ที่ว่าใจตัวคุณต้องพร้อมใจคุณต้องไปต่อเมื่อคุณวางใจได้ดึงดูดความรักที่ดีๆเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะไม่ต้องกังวลนะในเรื่องความรักมันก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอความรักดีๆได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่แนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของหกไม้นะครับในเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการปรับใจแล้วก็เอาชนะหัวใจตัวเองนะเพื่อจะรู้ว่าคุณชอบความรักแบบไหนรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นและเมื่อคุณเจอรักก็ทำให้คุณไป สร้างพลังใจนะเออสร้างความรักที่ดีและดีกว่าเก่าได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างต่อมาอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ็ดเหรียญนะครับในเรื่องของการมีความสุขในสิ่งที่เป็นในปัจจุบันยอมรับความเป็นจริงให้ได้มากยิ่งขึ้นเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นหรือผ่านพ้นมาแล้วมันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะมันเกิดขึ้นมาแล้วเราเพียงแค่ว่าเราต้องเข้าใจตัวเองมากกว่าเราเอ่อเราเรียนรู้อะไรกับสิ่งที่ผ่านมาและเราจะทำให้ความรักน่ะดียิ่งขึ้นอย่างไรในอนาคตนะครับ ไพ่พักใจขึ้นในเรื่องของการปรับใจตัวเองนะแล้วก็สร้างความสุขให้เกิดขึ้นอาจจะหาอะไรอร่อยๆนะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเองหรือทำอาหารกินเองก็ได้นะไปทานอาหารอะไรอร่อยๆฝีมือตัวเองหรือฝีมือพ่อแม่นะเออเพื่อจะให้จิตใจตัวคุณน่ะดีขึ้นนะครับหรือคุณนี่เลยออกกำลังกายสร้างหุ่นนะเออสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ทำหุ่นให้แบบดูดีไปเลยนะอ่าทำให้แบบดูสวยดูหล่อไปเลยนะดูมีกล้ามมีน้ำมีนวลไปเลยทำให้ดึงดูดอ่าเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้นหรือดึงดูดคนที่คุณคาดหวังว่าเขาน่าจะชอบอ่ะได้ด้วยเช่นกันทำให้มันดึงดูดใจดึงดูดความรักเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของกำเนิดนะครับในเรื่องของความรักมันอยู่ที่คุณจะเข้าใจตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนและความรักก็จะกำเนิดเกิดขึ้นมาอ่าอยู่ที่ว่าเมื่อคุณปรับใจพร้อมความรักมีเข้ามามีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับมาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยานะครับว่าอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของเท้าทศรถนะครับในเรื่องของการปรับใจให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของความสุขในเรื่องของความรู้สึกความพอใจในสิ่งที่เป็นนะและมีความสุขในสิ่งที่มีและในเรื่องความรักมันก็จะดีตามนะตามจิตตามใจของตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นฌาปนกิจคือการเปลี่ยนแปลงสภาพเรื่องสิ่งที่มันจบมาแล้วเรื่องสิ่งต่างๆที่มันเป็นความทุกข์มันเป็นเหมือนเรื่องราวในอดีตที่คุณเอามาตอกย้ำตัวเองเยอะจนเกินไปมีความสุขในสิ่งที่เป็นก็เพียงพอและความรักดีๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นเรื่องของการฟังธรรมนะเสริมสติตัวเองนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์เราก็ต้องดูเนาะในเรื่องของการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์เราก็ดูว่าพระท่านมีความยากลำบากไหมก็ลองใช้ วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับสมัยนี้มีทั้งพระดีและไม่ดีมีทั้งหมดนะแต่พระที่ดีปฏิบัติชอบก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นการเสริมดวงให้กับตัวคุณเพื่อจะเสริมความรักให้เกิด ความสำเร็จความสมหวังที่มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันรวมถึงการมีสติปัญญาจากการฟังธรรมในปัจจุบันนะครับแต่แล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของตัดขาดนะในเรื่องของการปรับใจนะปรับใจตัวเองให้ดีขึ้นเรื่องราวที่มันไม่ดีเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณการปรับใจเป็นจุดสำคัญมากๆที่จะให้จิตใจตัวคุณยอมรับถึงความเป็นจริงได้มากยิ่งขึ้นการที่จะมีความสัมพันธ์ที่เกิดความชัดเจนมากขึ้นมันต้องเกิดจากความชัดเจนของตัวคุณด้วยนะครับแล้วก็เป็นการสร้างแรงดึงดูดให้มัน เกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณและความรักที่มันสมหวังความรักที่มันสมปรารถนาก็จะเกิดขึ้นในจิตใจตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของเจ้าตาเป็นอย่างไรเจ้าตาไพ่ขึ้นในเรื่องของอัศวินแล้วขึ้นเป็นหนึ่งดาบนะครับในเรื่องของความรักความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นทางจิตใจของตัวคุณอยู่ที่ว่าตัวคุณจะปรับใจได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่ เป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับในเรื่องของนิสัยในเรื่องของความเป็นตัวเขานั้นต้องเปิดโอกาสเปิดใจให้มากยิ่งขึ้นอ่ะดูซิว่า แล้วคนคุยได้เป็นอย่างไรให้ขึ้นเป็นพระกาฬให้ขึ้นเป็นสามเหรียญอืมในเรื่องของความรู้สึกจิตใจของตัวเขาเขาก็พยายามที่จะเต็มที่กับทุกๆอย่างกับความรักแต่พระกาฬให้ขึ้นเป็นพลังงานของการที่เหมือนเขาเจอความรักแย่ๆมาแต่เขาพยายามที่จะไปพบเจอความรักที่ดีนั่นแหละเขาพยายามที่จะเปิดใจให้กับตัวคุณแต่ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เขายังรู้สึกกังวลยังรู้สึกกลัวซึ่งสิ่งเหล่านี้ตัวคุณต้องปรับแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาเยอะๆแล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณไพ่ขึ้นเขาพยายามสื่อสารบอกคุณนะอืมในเรื่องของความรู้สึกตัวเขาแล้วก็สิ่งที่คุณและเขาเนี่ยคุยกันพูดกันมันเป็นสิ่งที่จริงทั้งหมดนะแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยก็อยากให้เกิดขึ้นกับความรักให้มันชัดเจนมากขึ้นแต่เขาขอจัดการความรู้สึกของเขาไปเรื่อยๆก่อนซึ่งสิ่งที่จะทำให้ตัวเขาดีขึ้นก็คือตัวคุณนั่นแหละนะการที่ คุณอยู่กับเขาการที่คุณให้กำลังใจเขาการที่คุณเข้าใจเขามันทำให้ในเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆค่อยๆจะชัดเจนมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะไพ่ขึ้นอย่างแรกเป็นในเรื่องของราชินีถือเหรียญนะครับในเรื่องของอ่าความเบื่อความเซ็งนะความเร่งรีบนะต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างหากคุณไม่เข้าใจในฝั่งของเขาเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของความคิดการกระทำของตัวคุณมันเป็นไปด้วยความเร่งรีบเป็นไปด้วยความเบื่อหน่ายที่อยากให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นซึ่งสิ่งนี้ก็ต้องมีการปรับให้ดียิ่งขึ้นนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าหญิงถือไม้นะครับในการเก็บเกี่ยวความรู้สึกทุกๆอย่างที่เรามีร่วมกันแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจพยายามที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันและเขาก็ต้องเรียนรู้คุณด้วยไม่ใช่ว่าคุณเป็นฝ่ายเดียวที่เรียนรู้เขานะเป็นการที่มันต่างฝ่ายต่างเปิดใจให้กันและกันนะครับไพ่พักใจขึ้นในเรื่องของความเครียดก็เป็นความกลัวนั่นแหละแล้วก็มันเป็นเรื่องของการพูดคุยซึ่งกันและกันนะเปิดใจนะไพ่ขึ้นคอนเสิร์ตการเปิดใจคุยกันให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นกว่านี้กับความทุกข์ที่เป็นอย่าเก็บเป็นความลับอย่าเก็บเงียบกันทั้งคู่แต่ควรเปิดแล้วคุยระวางแผนกันว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราควรจะ ทำยังไงให้ดีขึ้นเอ้ยเธอเป็นอะไรยังไงและเราจะแก้ปัญหาร่วมกันแบบไหนมันทำให้ต่างฝ่ายต่างเปิดใจคุยแล้วก็ไปข้างหน้าร่วมกันในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของตำแหน่งเจ้าชะตาไพ่ขึ้นความเพียรนะความเพียรหมายถึงการไปข้างหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งไพ่เชื่อมโยงกับในเรื่องของอัศวินเนี่ยคือการไปข้างหน้าเหมือนกันการเปิดโอกาสการเปิดใจและมันไปข้างหน้าได้นะโอกาสต่างๆมันขึ้นอยู่ว่า ตัวคุณจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่าพยายามที่จะเข้าใจตัวเขาแค่ไหนมากกว่านะครับคนที่คุยด้วยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องความดื้อรั้นเนี่ยเขายังมีอะไรบางอย่างที่เขายังปิดกั้นไม่บอกคุณบางอย่างแต่ว่าเขาอยากที่จะจัดการด้วยตัวเองมันมันเหมือนเป็นการดื้อรั้นที่ไม่ยอมบอกไม่ยอมบอกคุณแต่ว่าการที่คุณไม่เชิงจะไปคั้นให้เขาพูดหรอกแต่ว่าเป็นการสังเกตการตัวเขาและเขาจะค่อยๆจะคลายออกมาพูดออกมาได้นะต้องใจเย็นนิดนึงเพื่อจะให้เขาสบายใจก่อนและเพื่อจะให้เขาเนี่ยพูดแล้วก็รักษาจิตรักษาใจกันเยอะๆความรู้สึกต่างๆก็จะดียิ่งขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะครับพระสิทธิกริยะขึ้นไปในเรื่องของปีวอกนะครับในเรื่องของการสร้างความสนุกสนานนั่นแหละสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กันและกันนะในเรื่องต่างๆบางทีไม่ต้องไปคั้นเยอะหรอกแต่เมื่อคนเรามันมีความสุขมากขึ้นเนี่ยหรือว่าการทำให้มันผ่อนคลายจิตใจการที่จะเล่าอะไรออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดจากจุดนี้ได้ด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระสุรสวตีนะครับสามารถขอพรกับ พระแม่สุรสวตีได้นะเพื่อเสริมสติปัญญานะเสริมในเรื่องของความกระจ่างนะอะไรที่เป็นความปิดเงียบอะไรที่เป็นความลับอะไรที่เป็นความรู้สึกเราจะสามารถเห็นได้มากยิ่งขึ้นเห็นความเป็นจริงได้ดีขึ้นนะในเรื่องต่างๆก็จะเกิดความชัดเจนในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการใส่บาตรแล้วก็ทำบุญนะครับ เกี่ยวกับน้ำเช่นน้ำปานะนะถวายค่าน้ำให้กับวัดวาอารามต่างๆ เพื่อจะหนุนนำนะครับ ให้ความรักเกิดความชัดเจนสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากคุณกดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆทุกคนนะครับ ดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่นะครับ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสมดุลนะครับ และพลังงานความสมดุลเนี่ยเชื่อมโยงกับจุดเด่นตัวคุณด้วยนะไพ่ขึ้น Temperance นะครับ ในเรื่องของการปรับเรื่องของใจนะ เรื่องของคู่ด้วยมาไพ่ขึ้นเป็นปลาคู่เลยนะ ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเหมือนเป็นการปรับใจให้มันตรงกัน และสิ่งนี้มันมีพลังงานจักรวาลที่อยู่จุดกึ่งกลางที่จะดึงดูดให้คุณทั้งคู่เนี่ยเข้าหากันมากยิ่งขึ้น ดังนั้นสิ่งที่คุณคิดบวกบวกในจิตใจของตัวเอง สิ่งที่คุณมีสมาธิมากยิ่งขึ้น มีสติมากยิ่งขึ้น จะดึงดูดรักดีๆ ดึงดูดความสำเร็จ ความสัมพันธ์ต่างๆ ที่มันอะไรก็ตามที่มันผ่านมานะ มันทำให้มันดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของ กินรีเล่นน้ำนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น justice นะ การยอมรับความเป็นจริงนะ กับตัวคุณเอง กับสิ่งที่ทำ พยายามทำทุกสรรพสิ่งให้มันเกิดทางความสุข ถึงแม้ว่าใจคุณอาจจะทุกข์ แต่ว่าการที่คุณ จะพยายามที่จะเข้าใจนะ คู่ของคุณเป็นอย่างไร เขาเป็นแบบนั้น พยายามที่จะก้ำกลืนทนทนบางสิ่งบางอย่าง แต่มันก็เพื่อคนที่คุณรักนะครับ คู่ของคุณเป็นอย่างไรนะ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของนารายณ์ทรงสุบรรณนะ ไพ่ขึ้นเป็นห้าถ้วยนะครับ เขามีความทุกข์บางอย่างที่เขายังปิดกั้นคุณอยู่ แต่ว่ามันบางอย่างไม่ได้เกี่ยวกับคุณด้วยนะ เออ บางอย่างเกี่ยวกับงานนะ บางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเขา แต่เขาก็ไม่อยากเอาความทุกข์มาฝากกับตัวคุณ แต่คุณก็พยายามที่จะ อ่า เป็นกาวใจให้เขาอะ อยาก ไม่อยากเห็นเขามีความทุกข์ ไม่อยากให้เขาเงียบไป ไม่อยากให้เขามีความลับกับคุณ แต่ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทำความเข้าใจ ไม่ฉะนั้นเนี่ยไปกระทบอะไรเยอะ มันทำให้มันบีบคั้นกดดัน และมันทำให้เกิดปัญหากันได้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันต้องอยู่ที่ใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไป และเขาจะพูดกับคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าอดีตนะครับเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพญามารและไพ่ขึ้นเป็นสองถ้วย ในเรื่องสิ่งต่างๆ มันเหมือนเป็นการที่คุณทั้งคู่เนี่ยสร้าง แรงดึงดูดนะ สร้างกำลังใจซึ่งกันและกัน การสร้างความสุขความรู้สึกที่ดี การวางแผนในความรัก มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะในเรื่องอดีต ปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันมีโอกาสที่จะสร้าง ความฝัน อืม ในเรื่องของการวางแผนจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรบางอย่าง หรือว่าทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเริ่มที่จะวางแผนอนาคตที่มีความมั่นคงมากขึ้น มีคุณทั้งคู่ไปร่วมกัน ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นผลกระทบมาจากที่เขาเองไม่อยากพูดกับคุณเพราะสิ่งนี้ เพราะเขาไม่อยากไปทำลายในเรื่องของความฝันของคุณ ความฝันของเราทั้งคู่นะ มันเลยเป็นแรงกดดันของตัวเขาอีกหนึ่งอย่างด้วยเช่นกันนะครับ อนาคตล่ะ ไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญนะครับในเรื่องของความรู้สึกนะตัวเขาและตัวคุณเนี่ยเอ่อมันเป็นเรื่องของการที่ถ้าหากไม่ยอมคุยกันถึงอนาคตเนี่ยเออมันเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะคุณเองนี่แหละที่จะรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีแล้วก็ตัวเขาเองมันเหมือนปัญหามันไม่ได้แก้ได้ด้วยตัวคนเดียวอะดังนั้นเป็นไปได้ก็ต้องเร่งทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยเปิดใจแต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้อารมณ์ให้เขาคุยนะอาจจะเอาคลิปนี้ให้เขาดูก็ได้นะเออทำให้เขาเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของอ่าสิ่งที่มันเป็นความเป็นไปและทุกอย่างมันยืดหยุ่นได้นะเรื่องต่างๆที่วาดฝันกันไว้มันไม่จำเป็นต้องทำเลยโดยทันทีในปัจจุบันแต่บางสิ่งบางอย่างมันทำร่วมกันแล้วมีความสุขร่วมกันนั่นคือจุดประเด็นมากกว่านะครับ มาดูข้อควรระวังนะครับควรระวังเรื่องอะไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของความประมาทเนี่ยการที่มันต้องคุยให้มันตรงกันในเรื่องของความฝันบางอย่างคุณอาจจะมองเท่านี้เขาอาจจะมองกว้างและเยอะเกินไปคิดเยอะเกินไปอะไรแบบนี้บางทีอาจจะไม่มีอะไรเลยในกอไผ่นั้นมันอยู่ที่การพูดแล้วก็ทำความเข้าใจนะและมันจะทำให้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของคนมีคู่ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของ The Emperor นะครับการวางแผนการใช้เหตุและผลเพื่อจะพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นการวางแผนอะไรต่างๆก็ต้องดูตามหลักทั้งเรื่องของเหตุผลทั้งเรื่องของความรู้สึกเมื่อมันเข้าใจทางความรู้สึกเข้าใจเรื่องหลักเหตุผลมันก็จะสามารถไปต่อกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของราชาถือดาบนะครับในเรื่องของการที่คุณฟังเขานะแล้วเขาฟังคุณต่างฝ่ายต่างฟังกันมากขึ้นเนี่ยเรื่องเหตุผลต่างๆเนี่ยมันทำให้ความรักมันยั่งยืนจากการที่มันเกิดจากการพูดและก็คุยนะครับไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างความสบายใจแล้วก็จุดมุ่งหมายมันคือความสุขนะการมีครอบครัวที่ดีการมีครอบครัวที่มีความสุขตามที่คุณอาจจะคิดกันเอาไว้อาจจะวางแผนเอาไว้ว่าความรักความมั่นคงในความรักของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรมันคือสิ่งที่คุณเองเนี่ยทั้งคู่เนี่ยต้องร่วมกันสร้างนะคุณเองทั้งคู่เนี่ยต้องร่วมกันทำและสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ทำกันวันสองวันมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปดังนั้นมันก็ต้องมีการให้กำลังใจกันด้วยนะหรือหากิจกรรมทำร่วมกันบ้างไปท่องไปเที่ยวกันบ้างทานอาหารทานกาแฟไปให้อาหารปลาไปท่องไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเพื่อจะให้มันผ่อนคลายจิตใจของคุณทั้งคู่ไว้บ้างก็ดีนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระแม่กาลีนะการเปิดเผยความเป็นจริงนะแล้วก็การทำความเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกรวมไปถึงการไปขอพรกับพระแม่กาลีเพื่อขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆหรือทำให้ความรัก ของคุณทั้งคู่เนี่ยดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันและสิ่งที่คุณคิดคุณฝันเอาไว้ก็สามารถไปขอพรให้พระแม่ให้พรได้นะสิ่งที่ฝันหรือสิ่งที่วางแผนเอาไว้ขอให้มันสำเร็จผลและเกิดให้ให้มันเกิดขึ้นจริงในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะดูซิไพ่สิทธิกริยาว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของงั่งนะครับในเรื่องของจิตใจเรื่องของความใจร้อนนะเรื่องของการที่อยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะจนเกินไปหรือไม่ฟังเสียงซึ่งกันและกันนะไม่มองถึงความรู้สึกกันและกันเนี่ยมันทำให้มันเกิดผลกระทบทางใจนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระรามการ ปรับใจให้มีความมั่นคง แล้วก็โฟกัสเรื่องของเป้าหมาย โฟกัสในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดความสำเร็จ ซึ่งไพ่ขึ้นตรงกับปัจจุบันนั้นทำปัจจุบันที่ดีการวางแผนสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณคิดหรือคุณทั้งคู่คิดร่วมกันและทำต่อไปนะพระรามแผงสอนเลยนะคือไปตรงจุดนะในเรื่องของความรู้สึกของคุณทั้งคู่ให้มันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ พระบุญญาเป็นฐานขึ้นในเรื่องของการใส่บาตรนะกับพระบทใหม่นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของครูบาอาจารย์นะเป็นเรื่องของคนที่มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาหรือคนที่เคยสักเคยครอบเศียรนะคนที่มีเทพเทวาคอยปกปักรักษาถ้าหากมีข้อห้ามมีข้อจำกัดในบางอย่างแล้วคุณ เผลอเรื่อไม่ทำผิดนะก็ควรที่จะไปขอขมาลาโทษกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาหากไม่มีก็ไม่เป็นไรให้คุณทำบุญเยอะๆในห้องช่วงนี้ไปใส่บาตรไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาทำบุญช่วงนี้เพื่อเสริมดวงความรักของคุณทั้งคู่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับมาดูเลขมงคลนะครับที่เสริมดวงความรักคนเป็นคู่ จะเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขหกอืมไพ่ขึ้นเป็นเลขสองนะครับเลขหกแล้วก็เลขสองเลขสองเสริมในเรื่องของความรักความสุขแล้วก็เสริมให้มีความเข้มแข็งทางจิตใจมากยิ่งขึ้นเลขหกก็เสริมในเรื่องของความรักความสุขด้วยเช่นกันนั้นทั้งหกแล้วก็สองเนี่ยถือว่าเลขที่ส่งเสริมในเรื่องของความรักของคุณในช่วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำวอลเปเปอร์หรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นการหนุนดวงของคุณในช่วงช่วงนี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครได้กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ